ดหัวเลย
Let us prosper.
กูไม่กล้าจับพีเดเลยถ้ามีโปอะ
ตัวอันตรายอะ
Will do.
ใช่ใช่ ต้องออกอะไรมาช่วยมันอะ
May we find peace.
พายุอะ
รอตันเดโวนะ
Let us prosper.
เออพายุอะยกมันเล่น
อืมไม่กูเล่นไม่ค่อยเก่งนะ
May we find peace.
เพื่อน
ผมก็หัดเล่นเหมือนกันตัวเฮียเนี่ย
Will do.
เกมมันจบแล้ว
เห็นเขาเล่นโหดไง
อยากลองเล่นตัวที่ไม่เคยเล่นบ้างวะเออ20นี้แหละ
ไม่ใช่ปิดวันที่ 20เหรอ เออ
อยากลองเล่นหลายตัวไงแม่งเอาเว้ยเฮ้ย
เอ้ย
เพื่อนกูช่วยเพื่อน
กูมัวแต่พูด
ไอ้ห่ามันหลอกเรา
กูมัวแต่พูดไอ้เหี้ย ลืมไปว่ามีเดโว
นึกว่ามันจะไปบนก่อนแล้วนะ เฮ้ยล่างหนึ่งเด้ออ๋อสองแล้ว
หยอกหยอกมัน
Agreed, friend. That is not a bad idea. May we find peace.
เอ้าลาจีเบย มาดี
Agreed, friend. May we find peace. Will do. Agreed, friend. May we find peace. Agreed, friend. That is not a bad idea. Agreed, friend.
เอาคือไปแล้วแท้
Let us prosper.
take care เด้อ
Agreed, friend.
ลองมันอยู่แถวเนี้ยเห็นอยู่
That is not a bad idea.
นานนาน มึงยังบ่เศร้าตีนะ
Gotcha! But you have no choice.
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยโอ้โหมานาหมดมานาหมด
Agreed, friend.
เฮ้ยหลบหลังคลิปแล้วนะเมื่อกี้
เออมันดึงโอเคดี ว่ะ
Let us prosper. That is not a bad
อุ้ยเฮีย
เกือบไปหวันนะ
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
Will do.
เอาแม่งเลยว่ะ
เฮียมานาผมหมดนะ
Let's get this stupidity over with.
อ้าย
Feeling tasty.
ตายกันตายกันตาย
ดึงไม่โดน
ไปแล้ว
ได้เหรอได้เหรอพอไม่ได้วะ
Will do.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยเฮียฟินมา
Let us prosper.
เฮ้ยเฮ้ย เฮียกลางเงียบกิ๊บเลย
ชิบหายแล้ว
Not a bad idea.
เออกลางไม่บอกเลยเหรอเพื่อนรัก กูตายจังหวะนี้จะไปเหลืออะไรล่ะ
Agreed. Will do.
โอ้ยเฮียฟินไอสัตว์
กลางก็ไม่พูดไม่กล่าวอะไรเลย
กลางผิดนะ
I am prepared and ready to act.
เข้าใจปะ
ตกใจหมดแม่ง
Let us prosper.
เกิดไหมเนาะตอนเนี้ยเฮีย เอาเพื่อนไม่ตีคีป่ะ เฮ้ยมูนไปไหนอะ
ระวัง
เฮ้ยมูนแจกเหรอโหล
Agreed, friend.
บินเผามันเลยสู่
เอา
Will do.
มันตีคีบอะมันไม่ตีคนอะ
To war.
ไม่สนคนเลย
เออหลุดหรือเปล่าวะ
โหดร้ายวะ
That is not a bad idea.
นาน นานนาน
เน็ตไม่ดีนะ
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
May we find peace.
ให้เน็ตให้ไหมเอาไหม
เอานะ
Agreed, friend. Will do.
โหเฮ้ยมัน หลบหนีตลอดเลยวะ
Prosper. Let's get this stupidity over with.
โหเฮ้ยตายกู วัน ไม่ได้วะ
โอ้โหไม่ได้มานาไม่พอ
What lies in store?
สวยเพื่อน วิ่งมาได้นะถ้ามันหิวอะ
เอ้ยมานากูหมดตูดพอดีอะ
That is not a bad idea.
นานนานนาน
แต่ดูแป๊บ
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
มานาผมไม่พอเมื่อกี้ เสียห้าก็ <laughs> บ้า
Will do.
หาเอ้ยไม่ได้เลยวะ
Agreed.
เดโวโอเดโวมา
Let us prosper.
เอาดิเอาดิ
ห่วยมันแม่นบ่
มูลแจกเว้ย
โอ้โห
Let us prosper.
ไม่ เมื่อกี้ได้ตันหรือเปล่าวะผมลืมดู
ไม่มันไม่ได้ใส่ skill เลย หรือใส่วะไม่ได้ใส่นะ
Friend.
ห่วย
May we find peace.
สูคิดจังสั่นวะ
เอออีแกเจอคนอย่างนี้แกเจอทุกตาเลยอะ
เอาดีๆเพื่อน ทำเป็นเล่นมันเกิดนะ
Will do.
เน็ตมันแหลกหรือมันเล่นไม่เป็นหรือมันฝึกเล่นหรืออะไรอยู่วะหรือมันโยน
Prosper.
น่าจะ
May we find peace.
ไม่พูดดีกว่า
อาจจะฝึกเล่นก็ได้ไงแต่ไม่ใส่ skill เลยอะดิ
ใช่
Agreed, friend.
AFK แล้วมั้งน่ะ
Find peace. Will do.
โจมตี
Agreed, friend.
กำลังประดักซุ่ม
เชเซอร์มา
Not a bad idea.
โจมตี
ถอยได้ถอยได้ถอยโหล่างสี่เหรอ
Agreed, friend.
เฮ้ยเดโวไปด้วย ระวัง
May we find peace.
โอ้ย
Agreed, friend.
ไอ้ หลอนยาอะไรบ้า
ระวัง
คง AFK แหละ
เพื่อ
Find peace.
Let us prosper.
แล้วมันอีกนานเลยกว่าจะเตะได้
ใช่ คุณกลางไหม
เฮ้ย
Will do.
ได้นะก็ได้จะได้เปล่าวะ
Agreed, friend.
มาเลยมาเลยกลางเลย เดี๋ยวผมไปกับเพื่อนได้ไหม
Let us prosper. May we find peace.
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
Let us prosper.
โอ้โหมันเรียวหกแล้ว
Feeling safer? <laughs> Not a bad idea.
โทษโทษเพื่อนโทษ ผมว้ามามันดึงอ่ะ
โอ้โหเฮีย หมอเวล9แล้วว่าเวล4อยู่เลย
<laughs> เรียบร้อยใช่ ไอ้มูลเอาดีๆนะเพื่อน
มันเวล9แล้วโอ้โหเฮียยิงจะตายเลย แค่ skill เดียวอ่ะ
I will protect War Chief, no matter
คอมโบเดียว ล่วงอะ สามตัวนะ
โอ้
the cost.
ลองมันดูดหัวนะ
Peace.
ศัตรูหายไป
เอาดิ
Will do. Gotcha. Feeling safer? <laughs> That is not a bad idea.
ระวัง
Do not judge me by size alone.
เฮ้ยเหี้ย โคตรฮิวดิ
โอ้มันฮิวเฮียอะไรขนาดนั้นวะ
Feeling safer?
โอ้ย ฮิวจนท้อไอ้เฮีย
เหี้ย ฮิวจนแบบ ต้องเอาตัวฮิวก่อนอ่ะ
แม่งมันจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้โอ้ย
My meditation is at an end.
กูหนักใจเลย เอ้ย
ฟินของมาแล้วเฮียเวล10แล้ว มูลไปแจกตอนแรกมันอะไรของมันวะ
I will protect War Chief, no matter the cost.
โอ้มูล กูไม่เกิดอีกตาเนี่ยเฮียเอ้ยกูพอเล่นได้นะเว้ย
May we find peace.
ไม่เอาไหมเอาไหม
Will do.
พวกซอนเยอะเปล่าวะถอยกันไหม
That is not a bad idea. Will do.
ดูมูลดิ
May we find peace.
มันไม่
มันไม่อะไรละ เพื่อน
Let's get this stupidity over with. Let us prosper.
ว้า จะทีมอย่างนี้อีกแล้วว่า
ไหวไหมว่าทีมเราเนี่ย
I am prepared and ready to
ไม่รู้ว่ะต้องรอของ
I will protect purity,
ต้องแยกกันฟาร์มแล้วต้อง
no matter the cost.
ไม่ว่าเพื่อนโอ้โห
Let us prosper. Will do. That is not a bad idea.
กูไม่กล้าไปเลยไอ้เฮีย
Will do.
กูจะเดินถอยหลังไอ้ สัส
I'd rather not resort to war,
โอ้
but that's it. Time to get angry. May we find peace. Will do.
เชียร์นะ
นาน
หมุนไม่เล่นแม่งก็โอ้
นานนาน มึงยังบ่เศร้าตีนะ
ย
Agreed, friend.
บินเผามันเลยสู
โอ้โหซูมโคตรแรงเลย
ตายวะสูดับแนวกันเบิดเลย
มูลไปแจกไปแล้วอะต้นเกมอะ
Agreed, friend.
มันเวล11ไงมันซูมผมโอ้โห ร่วงเลยอะ
โอ้โหเฮียเกือบโดนไอ้สัตว์
Agreed, friend.
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
Will do.
กูลงห้องตั้งนานมาเจออย่างเงี้ย
May we find peace.
มันฮิวจนน่าเกลียดเกินนะตัวเนี้ย
ทีมมันนำไงทีมมันนำ
Agreed, friend.
นาน
เยอะอะ
นานนาน
ต้องออกม็อกไหม
มึงยังบ่เศร้าตี นะ
That is not a bad idea.
ให้มัน อันนี้ได้
ไม่รู้เว้ยเฮ้ย
หอคอยซุ่มมัน บ่เหลือแล้ว
Will do.
มูลสายตีคลิป
May we find peace.
เฮ้ยได้ตัวนึงว่ะ
โอ้ยมันแม่นบ่คือขี่ไล่คักแท้โอ้ยกันสิอ่อนปานนี้ไปขี่ข้อกัน
โอ้โห
May we find peace.
มาโลด
เฮ้ยมันได้สองตัวแล้วว่ะ
Agreed, friend.
ขายหมดหรอเพื่อน
My meditation is at an end. Will do. May we find peace.
กรอบมะม่วงเว้ยโมนอะ
That is not a bad idea.
เดี๋ยวหวานแป๊บนึง
Agreed, friend.
แบบเมื่อ
Feeling safer? That is not a bad idea. Will do. May we find peace. Ouchie! Attack it!
โอ้ย
Stay down!
มันก็เป็นจังซั่นตายแอดแลดสองเลย
โอ้โห ฟิน โมนาไม่ไหวหรอกเพื่อน บอกแล้ว
ฟินมันยิงฟรีอ่ะ
I am prepared and ready to act.
ระวังเดโวเพื่อน
Let us prosper.
นี่มันสายตีคีบนี่หว่า
May we find peace.
เฮียกูไม่น่าลงมาเลยเฮีย
จะวิ่งไปตีคีบอีกอะ
That is not a bad idea.
สุดยอดจริง
Will do.
ไปตอนไหนก็ตายตอนนี้เฮียของไม่มี
พีเดโดนกดอะ
May we find peace.
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
Will do. Attack it! Agree, friend. Stay down! May we find peace. They can move again! Let's get this stupidity over with.
โอ้กูสุดๆแล้ว damage มีแค่นี้ว่ะ เออ โอ้โห ว้า
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
โอ้สู้สุดแล้วเฮีย
ต้องออกม็อกให้มันไม่ให้มันรีอันเนี้ย
กูว่ามองมันได้ทำงานนักตายก่อนดูทีพวกมันนี่ของเยอะทุกตัว
อ๋อแล้วกูเล่นสายม็อก
I will protect
ไม่มีแท้งในทีมเราถ้ามีแท้งออกม็อกแล้วมันเอ้ย
โอ้ยถ้าทีมเราเล่นดีๆอะ
มันหวานไว้อะ
Let us prosper.
ดิเจนซี่
Agree, friend.
ยิงไป ยิงไป ยิงไป
Will do. Let us prosper.
เชียร์ฟินตูม
มึงสมาเก่งเล่นบ้านเล่นเมืองเทินแท้
โอ้โหฟิน
โอ้ยกันสิอ่อนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโลด
ผมกด skill นี้ไม่ทันหรอวะไอ้เหี้ยผมกด3อ่ะกูกด3นะเว้ย กด E อ่ะ
ระวัง
เอาเพื่อนทำไมไม่เดินกลับบ้านล่ะครับ
I am prepared and ready to act.
เออ ยังเดินไปป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นอีกอะ
Will do.
ได้เพื่อนถ้าเรามีของอะ
ฟาร์มไปก่อนอะผมว่า
Agree.
แต่ทีมนั้นมันจะไม่รอดีมันไม่รอเราหรอก
May we find peace.
ยิ่งมีพีเดด้วยมันก็ยิ่งกดยับอะ
Let us prosper.
โอ้เชี่ยมันมาแล้วอะ
เอามาดิ ไอ้ฟินไอ้เวน
May we find peace.
เออพอทีตัวชิบหายละ
ซ้ำมึงนั่นบ่ขี่ดัง บักกูขี่เอ้ย
ไม่ได้วะไม่ได้วะไม่ได้วะเลือดน้อยเกิน เลยกูมี300อ่ะ
Prosper.
โมลูกรักกลับเลย เออสวยสวย เพื่อน
May we find peace.
หนีหนีหนีไอ้เหี้ยมันจะดึงมันจะดึง
Let us prosper. Let's get this stupidity over with.
โอเคโมนมาละ
Rather not resort to war, but you give me no choice.
เฮ้ยใครเร็วๆหน่อยได้ปะแม่งมันจะเอาวะ
Agreed, friend.
มันหวานไว้นะพีเดระวังด้วยเพื่อน ตรงที่นายไปฟาร์มอะ
Remove yourself.
ต้ม
Let us prosper.
เนี่ยฟินเลเวล15
Agreed, friend.
ต้นเกมมันอิ่มอะ
ความห่างฉัน
May we find peace. That is not a bad idea.
เฮ้ยออกมานี่มานี่มานี่เพื่อนมาซื้ออันเนี้ย
กูซื้อเห็ดอยู่
Agreed, friend.
เออกูซื้อเห็ดเนี่ย
มาดิมาได้ปะ
That is not a bad
ดูระยะมันด้วยนะเว้ย
แกงเห็ดหอมเฮ้ย แกงเห็ดหอม
Agreed, friend.
เดี๋ยวกูไปหนืดมันกูไปหนืด
เฮ้ยได้เอาเลย
นั่น
Resort to war.
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
Give me no
โอ้วินวอล์กไอ้เหี้ย
โอ้มึง ไม่รอมันกูหนืดก่อนเหรอเพื่อนเฮ้ย
เชี่ย มันจะซูมกู
Let us prosper.
เฮ้ยบุดแบกหลังบุดแบกหลัง
Will do.
ถอยถอยถอยก็ได้ถอยก็ได้เพื่อนมันเติมเพื่อนมันเติม
ถอยดีกว่าถอยเลย
That is not a bad idea.
เนี่ยเราต้องไปเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละ ไปเป็นกลุ่มเพื่อเอาตัวเดียวอ่ะคิดดูดิ
Will do.
ไม่มีอันนั้นอะ
ไม่มี
เห็ดหอมหมดก่อน
ระยะมันกว้างด้วยเฮียถ้าเจอศัตรูก่อนมันก็หายไปเห็นอ่ะ
ใช่ใช่มันต้อง
That is not a bad idea.
ไอเนี่ยตรงนี้มีหวานนะ
เออมูนเพื่อนถอยไหม
Let us prosper.
เฮ้ย เพื่อนแม่งสายดันคลิปว่ะ
Agreed, friend.
เออว่าเฮ้ยได้เปล่าโอ้
อ้วน ทั้งทีมอ่ะมันรวยคนเดียวอ่ะ
มูนถอยเลยมูนฟังได้เยอะมั้ยเนี่ยโอเคเพื่อนดีทำดีนายแค่เชื่อเรา
นาน
นายแค่เชื่อเราไม่สู้
มึงยังบ่เศร้าตีนะคอยซุ่มมัน
เฮ้ย
บ่เหลือแล้ว
เพื่อน
โหดเกิน
Prosper. That is not a bad idea.
เอาจริงปะเราสู้ไม่ได้หรอก
May we find peace. That is not a bad idea. Attack it! They can move again!
โดนโซมอีก
โอ้โหไอ้เหี้ย กูซื้อบาทมายังไม่ปัดเลย
โบ๊ะ กูว่าแล้วกูน่าจะหนีเฮียไม่น่าสู้เลย
มันหวานไว้นะ กูท้อเลย
โอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเผื่อได้เล่นให้มันมาตีป้อมนั่นแหละ
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
โดนใส่เดโวกัดอีก
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
My meditation is at an end. Let us prosper.
ไม่เจอทีมอย่างเงี้ย
Agreed, friend.
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
Remove yourself.
อู้ไปไหนกันไปเป็นกลุ่มเลยนะแหม ชอบจริงๆว่ะ
Let us prosper.
Will do. I'd rather not resort to war, but you give me no choice.
เออเฮียถ้าไม่เล่นก็ออกไปเพื่อนกูไม่ได้ว่าอะไรมันจะได้ช่วยทีมเราจะได้ตังค์ไอ้เฮีย ไม่มาเล่นเล่นหยุดหยุดแล้วมาเล่นมาแจกเพื่อน ถามจริงๆเถอะ
May we find peace.
ร้องก็นานมึงทำแบบนี้มันโคตรแย่เลยว่ะ
Let us prosper.
เอาจริง
ตายวะสัวดับแนวกันเบิดเลย
ๆหนีไปโอ้กูช่วยเพื่อนๆตายแท้ๆเฮ้ย
โดดลงมาชนหัว
มูนแม่งเล่นอะไรก็ไม่รู้ว่าดูมันเล่นดี
มันจิตสัมผัสหรือมันหวาดนะ
ว่าเลยเต็มบ้านหมดอะ
ในป่ามั้ง
มูนถ้าไม่เล่นก็ยืนเฉยๆก็ได้เฮียมึงจะมาทำแบบนี้มันไม่ดีนะเว้ย
I am prepared and ready to act.
โว้ย
Agreed, friend. I'd rather not resort to war, but you give me no choice.
กูจะออกไปปากหวานก็ไม่กล้า
May we find peace.
นะเนี่ย
นาน
อย่า
นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
That is not a bad idea. Let us prosper.
ลองโดนดึงด้วย
นานนานนาน
นั่นไง
โอเคโอเค
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
หนีไปเพื่อน หนีไปหนีเลยหนีเลยไม่ไหวพวกซ้อนเยอะ
That is not a bad idea.
ผู้ประทับคำ
Agreed, friend.
หอคอยซุ่มมัน
That is not a bad idea.
บ่เหลือแล้ว
Will do. Lose yourself. Let us prosper.
โอ้ ย
That is not a bad idea.
ตาย
ระวัง
อยู่หน้าฟินซูมไปแล้วมึงตายแทน เฮ้ยได้ว่ะ
Let us prosper.
เฮ้ยเหี้ยมูลค่าได้ว่ะ เฮ้ย
That is not a bad idea.
เฮ้ยเอาเรื่องอะ
ต้องงี้ดิวะ เออเหี้ยเล่นก็ต้องงี้ ดิ
May we find peace. That is not a bad idea.
เอ อ แต่ต้นเกมแม่งไปแจกซะเยอะเลย
Agreed, friend.
ปีนเข้ามันเลยสู
ปกติกูใช้ไปแล้วด้วยกูหยุดไม่ได้
โอเคโอเค
May we find peace.
มันฮิวแบบ ไม่ต้องกลับบ้านอะ
เฮีย
ตอนกูเล่นทำไมมัน
Let us prosper.
<laughs> ตัวเอง
ไม่ปล่อยกูไว้อย่างงี้วะไอ้เหี้ยเออ
May we find peace.
กูตัวฮิวกูโดนก่อนตลอดนะ
อันนี้เราต้นเกมเราโดนเยอะไง
แม่งล้วงเลย
Paper?
That is not a bad idea.
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
น่ะเฮ้ยพอมึงฆ่าได้มึงก็เงียบอย่างเงี้ย
ไป
I will protect Warchief, no matter the cost.
เอาไหมล่ะเข้าไหมล่ะ ตัวหลังอะตัวหลังอะ
May we find
มันจะได้หรือเพื่อน
เฮียตีไก่ด้วย
Will do.
ไม่แน่
ไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห
โอ้โหไม่เข้าสักคน
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ย
จง
มันเข้าไป
ปุ้ย
จดจำชื่อกู
ได้วะ
ไว้
May we find peace.
ให้พีดีมันก็ไม่โอ้โห เข้าไปตายทีละคน
หอคอยซุ่มมันมึงยังบ่เหลือแล้ว
ยอดมาก ผมบอกให้เอาตัวฮิวก่อนไม่เข้าสักคนเลย
ดาบเดียวจิ้มสอง
Agree.
โอ้ยมองอยู่ของซุ่มมัน
ตายแอดแลดสองเลย
มุนอุ้ยมองอยู่ของซุ่มมัน
โอ้
มุนอุ้ยปุ้ย
กันจีออนปานนี่ไปขี้ข้อกันมาโหลด
มูนได้ไงวะ
Let us prosper.
อ๋อไม่ใช่มูนนี่หว่าเฮียโมนาค ตกใจนึกว่ามูนโอ้ยท่านผู้ชมมูนเล่นอะไรยังไม่รู้วะ แบบแย่มากเลยเจอสังคมแบบเนี้ยดูจากทรงมันก็ไม่ได้แหลกเลยมันก็พอเล่นนะหรือว่าแบบที่มันหยุดเพราะว่ามันแหลกแต่ผมไม่อยากคิดว่าแบบนั้นนะดิผมคิดว่ามันแบบ อาจจะมาแบบ สายแบบกวนตีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะโอเคช่างมัน โอเคถือว่าเล่นไปแล้วกันเล่นไปขำๆ โอเคก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ